สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สัตว์เลี้ยง มาตรวจสุขภาพหมาแมวของคุณด้วยชุดทดสอบโรคอย่างรวดเร็วขององค์เอโวที่บ้านกันเถอะพวกเราไม่ต้องความกังวลอุ่นใจได้เลยเพราะมี เอโว่ Pet ATK เป็นผู้ช่วยสำคัญคอยดูแลสุขภาพของเพื่อนหมาแมวสี่ขาของคุณคุณรู้หรือไม่ว่าการดูแลสุขภาพของสัตว์เลี้ยงคือสิ่งสำคัญที่สุดเมื่อเกี่ยวกับเรื่องการสร้างความสุขและมีสุขภาพดีของพวกเขาทางบริษัท เอโว่ไบโอเทค พี ที อี Limited ของเราได้พัฒนาชุดทดสอบโรคอย่างรวดเร็วเพื่อใช้เป็นเครื่องมือสกรีนตรวจคัดกรองเชื้อโรคอย่างแม่นยำ ถูกต้องเร็วและง่ายในบ้านของคุณ การใช้งานง่ายใน สาม ขั้นตอนเท่านั้น หนึ่ง เปิดแพ็กเกจแกะแพ็กเกจของ AVO Pet ATK และเตรียมเครื่องทดสอบ สอง ทดสอบเก็บตัวอย่างตามคำแนะนำและทดสอบด้วย AVO Pet ATK ที่มีขั้นตอนง่ายๆ สาม รับผลรอเวลาเพียงไม่กี่นาทีและคุณจะได้ผลการทดสอบ อ่านคู่มือการใช้หรือดูวิดีโอการใช้งานโดยสแกน คิว อาร์ Code ด้านหลังกล่องเสมอ เพราะคุณเป็นครอบครัว เอโว เราเข้าใจความสำคัญของครอบครัวและพวกเราจึงพยายามทำให้การดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงเป็นเรื่องง่ายในทุกๆ บ้าน ร่วมกันสร้างโลกที่ดีขึ้นผ่านการดูแลสุขภาพของเพื่อนสี่ขาของคุณด้วย Pet ATK ของ เอโว ได้เลย พรีออเดอร์ทันทีและรับส่วนลดพิเศษที่ ไลน์ โอ เอ วี โอ บี ไอ โอ ที อี ซี เอช เอาใจใส่สุขภาพของเพื่อนสัตว์เลี้ยงของคุณกับชุดทดสอบอย่างรวดเร็วของ เอโว เพื่อทดสอบโรคหมาแมวอย่างรวดเร็วง่ายและถูกต้องแม่นยำในบ้านของคุณ